บ่ฮู้คือกัน ต้องถามป้ามอด พอแต่เก็บพริกฮอต พิกัด ยัง พิกัดอยู่อำเภอห้วยทับทัน ตำบลปราสาทนะคะ พิกัด พิกัด พริกสนงามๆ บ้านกอเลานะคะ พิกัดบ้านกอเลานะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ พริกดกๆ แบบนี้ พิกัดบ้านกอเลาเด้อค่ะ ของลุงเป๊กนะคะ